โหดจัดรัสเซีย ลุงสุดพิเรนทร์โชว์มายากลกลืนงูให้เพื่อนร่วมงานดูเป็นขวัญตา สุดท้ายดับแพ้พิษทำให้ภูมิแพ้กำเริบอย่างรุนแรง โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไร่แตงโมบริเวณหมู่บ้านซาโวสโกเย เมืองอัสตราคาน ประเทศรัสเซีย โดยคนงานในฟาร์มในวัย 55 ปีทำการแสดงกลสุดบ้าระห่ำโดยการกลืนงูเข้าปากต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน การกลืนงูตัวเล็กๆไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับภูมิภาคอัสตราคาน ซึ่งชาวท้องถิ่นบางคนหลงระเริงไปกับการแสดงมายากลเช่นนี้ ซึ่งมันก็เป็นที่ตกตะลึงของนักท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างไรก็ตามกฎสำหรับนักมายากล โดยลักษณะงูตัวนี้ไม่ใช่งูที่ปลอดภัย ถ้าสังเกตดูดีๆแล้วชายคนนั้นกำลังกลืนพิษงูนั่นเอง ตามรายงานของสื่อท้องถิ่น Astrakhan 24 เมื่อถึงการกลืนในครั้งที่ 3 งูก็เริ่มต่อต้านและทำการกัดลิ้นของชายคนนั้น และไม่กี่ชั่วโมงต่อมาชายคนดังกล่าวก็ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งตัวเขานั้นก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอาการบวมน้ำของเควงที่ได้เกิดจากปฏิกิริยาของหลอดเลือดบวมและก็เริ่มรั่วไหลลงไปในเนื้อเยื่อที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งหลังจากเกิดปฏิกิริยาแพ้อาการของเขาก็คือหายใจไม่ออกลำคอและลิ้นของเขาบวมจนไม่สามารถนำกลับเข้าไปในปากได้ ซึ่งทางโรงพยาบาลพยายามทำการรักษาอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตจากการแพ้พิษงู ซึ่งสำนักข่าวพุนเอยืนยันว่างูดังกล่าวเป็นงูสายพันธุ์ Steppe Viper ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีพิษแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ นอกจากนี้รายงานดังกล่าวยังเรียกร้องให้ชาวบ้านงดเว้นจากการกลืนงู โดยบอกว่าคุณไม่ควรพยายามกลืนงู หรือทำการทดลองอื่นใดหากคุณไม่แน่ใจว่ามันจะจบลงในลักษณะที่ไม่เอื้ออำนวยสำหรับคุณ